กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการ Vintage Hit Song ครับคุณลุงทร
ครับ
นะฮะ ซึ่งปลาแรดในแม่น้ำสแกกรังเนี่ยเดิมนะเขาจับได้ตามธรรมชาติ
อืม ก็มาตามธรรมชาติเลยนะ
นะ อ่า แต่ก็พอนานๆไปเนี่ยขายดิบขายดี
โอ้โฮ จะรอแต่ตามธรรมชาติ
อืม
ก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้นะคนเขาจึงนิยมมาเลี้ยงกัน
อืม
นะ เมื่อ เมื่อมันยังเล็กเนี่ยก็ใช้หัวอาหารเลี้ยงนี่แหละนะโตขึ้นก็ใช้อาหารที่หาได้จากธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นผักบุ้ง
อา อืม ครับ
ผลไม้เหลือทิ้งรวมถึงเอ่อต้มปลายข้าวให้กินด้วย
อืม
เฉลี่ยแล้วเนี่ยปลาที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ย ก็อายุประมาณสิบแปดเดือน
ก็ปี ปี ปีครึ่งนะ
อ่าที่เลี้ยงนานเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าไม่ได้แบบคือเขาเลี้ยงมันเหมือนกับว่าไม่ได้ใช้หัวอาหารเลี้ยงตลอดอะนะก็อย่างที่บอกใช้ผักบุ้งมั่งผลไม้มั่งอะไรมั่ง
อืม กว่าจะโตแบบเต็มที่ได้นะครับ
อืม ใช่ซึ่งขนาดของปลาที่จับได้เนี่ยก็คือแปดขีดถึงหนึ่งกิโลกรัม
อืม
ขายได้กิโลละณณณที่เขาเขียนเรื่องนี้นะไม่ได้ณปัจจุบันนะตอนนั้นเนี่ยก็กิโลละแปดสิบบาท
ครับ อ๋อ แต่อาจจะนานแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้น่าจะเป็น
อ่า
ร้อย ขึ้นแล้วครับ
คุณรู้ไหมปลานี่นะ เขาเลี้ยงเขาขายกันตามไซส์จานนะ ผมเคยดูอยู่ที่ตลาดหนึ่ง
อืม
อย่างปลากระพงเนี่ยตัวขนาดกลางเนี่ยแพงสุด
อืมๆ
เพราะมันจะเท่ากับจานที่ในร้านอาหารเขาใช้
อ๋อ
ร้านอาหารจะนิยมซื้อไซส์นี้
อา ๆ
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือไม่แพงแล้วหรือเล็กกว่านี้ก็คือไม่แพงแล้ว
อา ๆอ๋อ
ประมาณนั้น เออเพราะว่าก็ส่วนมากร้านอาหารจะซื้อใช่ไหมจากตลาดตามไซส์จาน
ใช่ก็เอาตามไซซ์ที่เขาอืม
ที่มันพอดีแล้วก็มันก็ไซส์เดียวกันจานเปอ่ะ
อา
อืม นะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็เลี้ยงกันมานานนะเรื่องของปลาแรดเนี่ย
ๆ ครับ
นะครับ แล้วก็ นั่นแหละก็ทำเอ่อมาเป็นอาชีพ นะเรื่องของเปิดลงเปิดร้านอาหาร
อืม
นะครับซึ่งซึ่งมันก็มีนี่นะคุณเขาเรียกว่ามันมีงานประเพณีของเขาด้วยนะ
ครับ มีประเพณีด้วย
อ่านะครับมัน
อืม ยังไงครับ?
คืออย่างนี้ก่อน คือ เอ่อ คนต่างถิ่นเนี่ยนะรู้จักปลาแรดกันมากขึ้นใช่ไหม
อืม ๆ
เออมันมีคำขวัญของอุทัยธานีเนี่ยก็คืออุทัยธานีเมืองพระ ชนะเอ่อชนกจักกี
ครับ
ปลาแรดรสดีประเพณีเทโวส้มโอบ้านน้ำตกมรดกโลกห้วยขาแข้งแหล่งต้นน้ำสแกกังตลาดนัดดังโคกระบือ
อื้อฮือ
นะซึ่งก็มีงานสำคัญเนี่ยที่เกิดขึ้นอีกงานหนึ่งก็คือเทศกาลกินปลาแรดเนี่ย
ครับ อืม ก็มีอยู่ใน คำขวัญของจังหวัดเลยนะก็แสดงว่าต้องทีเด็ดจริง
ใช่ ในช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปีด้วย
อืม
อืม ย้อนกลับไปเมื่อปีพศเอ่อพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับ
นะนิตยสารเทคโนโลยีชาวบ้านได้ไปสัมภาษณ์วิธีการเลี้ยงปลาในกระชัง
อืม
นะพบว่ามีปลาแรดและปลาสวายตัวใหญ่มากนะ เหมือนกับว่าเจ้าของเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขายเขารักเหมือนลูกแหละ
อื
ประมาณนั้นนะก็คือจะคือกำลังจะบ่งบอกว่าแม่น้ำอันนี้แม่น้ำสายเนี้ย
ม ครับ
คือมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะกับปลานี้
มีแรกท่า มีอา
อะไรแบบนี้ นะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาปิดท้ายกันในช่วงของเรื่องของปลาแรดแล้วกัน
ครับ อืม
นะว่าจะเป็นยังไงพักสักครู่ครับ